สวัสดีชาว BadNessGAMER นะฮะและเกมที่คุณรับชมก็คือเกม Blade and Soul นั่นเองนะครับวันนี้ครับเราก็จะมาพูดถึงโซชิลนั่นเองครับวันนี้เราจะมาแนะนำโซชิลที่น่าใช้ใน patch ล่าสุดหรือ patch ปัจจุบันนี้นะครับคือเป็น patch ที่มีการเพิ่ม มาอีก 3 ดันเนาะก็ผมก็เคยพูดไปแล้วเนาะไม่ว่าจะเป็น ดันมุชินชั้น 8 นะฮะแล้วก็ดันวงกตนาริวนะครับ2ดันแต่ว่าจะมีโซชิลออกมาอีก 3 ชุดนั่นก็คือ เป็นนี่ครับโซชิลป้องกันเขาวงกตนะฮะแล้วก็โซชิลมุชินแล้วก็โซชิลเขาวงกต นะฮะก็เพิ่มมา3อันด้วยกันโดยออฟแต่ละอย่างเนี่ยเท่าที่ผมดูมาเนี่ยออฟเดี๋ยวผมมาดูออฟตัวของอันแรกก่อนละกันมุชินก่อนละกันนะฮะมุชินเนี่ยก็จะ ถ้าใส่3ชิ้นเพิ่มพลังชีวิต560เพิ่มพลังป้องกัน169เพิ่มพลังชีวิต2370หลบหลีก101นะครับใส่ตามมาเรียง358นั่นคือเป็นเน้นสายเลือดนั่นเองนะครับสายเลือดสายหลบหลีกเนาะเป็นสายเพิ่มเลือดนะฮะแล้วต่อไปก็จะเป็นโซชิลป้องกันเขาวงกตนะครับก็จะเป็นใส่3ชิ้นเพิ่ม critical 56ใส่5ชิ้นเพิ่มพลังชีวิต 1690 แล้วก็ใส่8ชิ้นเพิ่มความแม่นยำ237บล็อก101นะฮะและอันสุดท้ายนั่นก็คือ โซชิลเขาวงกตนะฮะนั่นก็คือจะเพิ่ม คือมีแค่3ชิ้นใส่ได้แค่3ชิ้นก็คือเพิ่ม700แล้วก็ใส่มากกว่านั้นก็คือ มีผลแค่3ชิ้นเท่านั้นเองนะครับผมโดย ผมดูมาแล้วเนี่ยสามอันเนี้ย โซชิล3เซตเนี้ยมันเท่ากันหมดนะฮะ ดูครับสังเกตนี่คืออันที่1ทุกอันนะฮะยังไม่หมดผนึกนะ status จะเท่ากันหมดนะครับแค่ต่างกันแค่ว่าออฟที่จะได้เนี่ยจะไม่เหมือนกันแค่นั้นเองนะครับเนี่ยฮะอันนี้จะเป็น critical block พลังชีวิตความป้องกันอันนี้จะเป็น critical แม่นยำพลังชีวิตความป้องกัน critical block หลบหลีกความป้องกันนะครับ ประมาณนี้เนาะพูดได้ฟังถึงโซชิลที่มีเพิ่มมาก่อนแล้วกัน นะครับอันไหนควรใช้ไม่ควรใช้เดี๋ยวผมมาพูดถึงโซชิลที่ตอนนี้เราใส่กันไว้อยู่ก่อนนะครับนั่นคือโซชิลหอคอยปาวสารนะซึ่งแต่ก่อนจะเป็นโซชิลมุชินแต่ว่าตอนนี้เป็นปาวสารแล้วเพราะว่ามุชินจริงๆมันออกมาแล้วฮะชั้น8เนาะอันนี้ก็เป็น status คร่าวๆของผมนะฮะก็อันนี้มีดเขี้ยวพยัคฆ์ผมเวล3เนาะบวก3เท่านั้นเองนะครับยังไม่ได้บวกอีกบวกแล้วมันแตกนะฮะก็เลยแค่บวก3เนาะนี่ก็ประมาณนี้ครับ จะเน้นส่วนใหญ่เนี่ย critical จะเยอะมากนะจะ 2,400 เลยนะครับ item ผมก็ยังใส่เหมือนเดิมนะทุกเซตเดิมเลยนะที่ผมเคยแนะนำไปแล้วเนาะแล้วแค่เปลี่ยนอันนี้ขึ้นมามันจะเพิ่มพลังป้องกันนะครับมากขึ้นกว่าเดิมที่ใส่อันที่แล้วนะฮะก็ใส่มาก็ประมาณนี้นะครับพลังป้องกัน 1,000 อะไรประมาณนี้เนาะผมก็จะเน้นไปที่ critical แล้วก็เลือดแล้วกันตอนนี้เลือดของเรามีอยู่ 34,000 นะครับผมซึ่งเซตที่ผมจะมาแนะนำวันนี้นะครับก็มีทั้งหมดนี่ครับตามนี้เลยนะครับมาดูกัน ครับชิ้นแรกนะครับเราก็จะเป็นโซชิลป้องกันเขาวงกตชิ้นที่1นะครับโดยที่เราสามารถลงดันได้ก็ที่ผมเคยทำให้ดูไปแล้วเนาะในคลิปที่แล้วเนาะก็คือสามารถลงได้ดันละนาทีละชิ้นนะครับผมโดยออฟที่เราต้องการนะก็คือออฟ critical กับพลังชีวิตนะครับซึ่งเนี่ยผมก็อัพตันแล้วล่ะก็ทำให้พลังชีวิตของผมมี 2,780 นะครับและ critical 124 บวก 41 นี่คือผมบวกโดยใช้ไอ
문 파 원이 접속했습니다.
อะไรนะเขียวๆกล่องเขียวๆโซชิลสันติภาพอะเนาะ แล้วก็พลังชีวิตอีก 1,240 ถ้าเทียบกันเนี่ย ซ้ายกับขวาเนี่ย แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดนะฮะแค่อันแรกอันบนสุดเนี่ยเลือดก็ต่างกันเยอะแล้วฮะแล้วผมมีออฟที่เพิ่มเลือดขึ้นมาอีก นะอันต่อไปนะก็เป็นของโซชิลมุชิน นะครับพลังชีวิต 2,560 ก็เน้นเป็น cri จริงๆผมเน้นให้เปิดมาเป็น cri คือ cri ต้องได้1อันแน่นอนนะครับขอเป็น cri 1อันแล้วก็อีกอันนึงเนี่ยผมเน้นเป็นหลบหลีกจะดีกว่าป้องกันเนาะแต่ก็แล้วแต่คนเนาะซึ่งผมไม่ค่อยเรียกว่าไงไม่ค่อย อะไรมากสำหรับหลบหลีกก็ถ้าคือมันเป็นป้องกันหรือเป็นบล็อกอะไรมันก็ยังไม่แย่แต่ขอให้มันมี cri 1อันจะถือว่าประสบความสำเร็จแล้วสำหรับโซชิลชิ้นนี้นะฮะที่เราต้องการก็คือเป็นของมูชินชิ้นที่3ก็เป็นของมูชินเอ้ยชิ้นที่3อันนี้สิชิ้นที่3เป็นของเขาวงกตนะครับก็คือออฟเดียวกันครับ critical เลือดนะครับอันนี้ก็ตันละ อันต่อไปก็เป็นโซชิลมูชินนะครับอันที่4นะฮะก็เป็น critical กับอันนี้ผมได้เป็น critical แม่นยำเนาะจริงๆควรจะเป็น critical หลบหลีกหรือว่าจะเป็น critical อะไรก็ได้ที่คุณต้องการแต่ควรจะมี critical 1อันอันนี้ผมก็ตันแล้วเหลือแค่ critical ที่ยังไม่ตันเนาะ ต่อไปครับก็เป็นโซชิลป้องกันเขาวงกตชิ้นที่5ก็จะเป็นพลังชีวิตกับ critical เหมือนกันนะครับผมอันนี้ก็ตันแล้วเหมือนกันนะครับอัปเกรดอะไรจนตันแล้วอันต่อไปฮะโซชิลมุชินชิ้นที่6อันนี้ก็เป็น critical หลบหลีกอันนี้คือถือว่าน่าจะดีที่สุดแล้วล่ะเพราะว่ามีแต่คนแนะนำว่าใช้หลบหลีกเนาะซึ่งแล้วแต่สายนะที่ผมพูดไปผมก็ไม่ได้ใช้หลบหลีกนะผมก็ผสมผสมมาขอให้มี cri ก็พอละนะครับผมหน้าต่อไปฮะก็เป็นป้องกันเขาวงกตเหมือนกันชิ้นที่7นะฮะก็ cri พลังชีวิตเหมือนกันแล้วต่อไปก็เป็นพลังชีวิตเอ้ย cri พลังชีวิตเหมือนกันครับชิ้นที่8นี่ก็คือเซตใหม่ทั้งหมดนะฮะเซตที่ผมแนะนำให้ใช้กันนะครับคือเป็นเซตที่ คือปกติพวกเราจะมีเลือดประมาณ35,000 35,000เนาะซึ่งมันน้อยมากนะสำหรับดันบางทีโดนมอนตีโดนอะไรเนี่ยกระทืบที่ตาย นะครับผมจะกดใส่นะเรามาเปรียบเทียบ status นะครับ stat ผมจะไว้ตรงด้านซ้ายนะ ผมจะเปลี่ยนนะผมจะเปลี่ยนทีเดียวหมดเลยนะ ดู stat ทางด้านซ้ายนะครับว่ามีอะไรที่มันแตกต่างกันบ้างผมจะดูเรื่อง cri แล้วกันจะ cri กับเลือดเนี่ยจะชัดสุดละ cri ตอนนี้ 2,407 นะครับกดใส่ฮะปึ๊บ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  เรียบร้อยฮะตอนนี้เราใส่หมดแล้วนะครับ สังเกตว่า cri เราลดมาค่อนข้างเยอะนะครับจาก 2,400 เหลือ 2,264 แต่นี่ผมก็ยังอัพไม่ตันนะฮะบางอันผมยังไม่ได้ใส่เพิ่มไอ้นี่เลยซึ่งในนี้บางอันผมใส่ไปแล้วนะเพิ่มบวกเข้าไป cri อีกอะนะก็เอาง่ายๆถ้าผมเทียบเปอร์เซ็นต์นะ ผมสลับก่อน สลับหมดยังวะ สลับหมดละ cri เนี่ยจะอยู่ที่ 48.91 แต่ถ้าผมใส่กลับเนี่ยผมใส่กลับ เซตที่เราแนะนำครับจะเหลือ 47.42 ซึ่ง ต่างกันน้อยมากๆนะครับแลกมากับเลือดที่เพิ่มมาถึงประมาณ 12,000 ถึง 13,000 นะฮะ และอันนี้คือผมไม่มีสัตว์เลี้ยงนะครับถ้ามีสัตว์เลี้ยงแล้วใส่เนี่ยเลือด 50,000 แน่นอน นะครับ และพวกข้างบนเนี่ยจริงๆสามารถปรับเปลี่ยนได้เนาะจะใส่เป็นแหวนเพิ่มเลือดอะไรอย่างนี้ก็ได้แต่ผมก็ยังแนะนำให้ใส่ชุดเซตเดิมนะครับเนื่องจาก critical damage ถือว่าเป็นอะไรที่สำคัญมากๆนะ เพราะมันยังมีบางคนที่ถามว่าเพิ่ม critical ดีกว่าไหม critical damage มันจำเป็นหรอ มันจำเป็นนะครับ damage มันจะรุนแรงมากๆนะครับ อย่างที่ผมเคยพูดไปแล้วในเมื่อคลิปนู้นเนาะคลิปที่ผมเคยแนะนำนะ อันนี้ก็เป็นเซตที่ผมแนะนำให้ใช้กันนะครับ ก็ วิธีลงก็ผมเคยบอกไปแล้วเนาะย้ำกันอีกทีเนาะอันนี้ก็เป็นลง ดันลงตี2 2 2ดันแล้วก็ออกตี2 2ห้องแล้วก็ออกเนาะส่วนมูชินก็ ถ้ามันช้าเนี่ยผมว่าวิธีการฟาร์มก็คือไปซื้อม้วนกระดาษนะฮะอันละ 1G นะครับเพื่อข้ามไปที่ชั้น 5 เลยนะครับเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยถ้าเกิดเราลงตั้งแต่ชั้น 1 ขึ้นไปเนี่ยจะเสียเวลาค่อนข้างมาก นะครับผมก็วันนี้ก็มีแค่นี้แหละครับมาแนะนำโซชิลที่ น่าใช้ใน patch นี้เนาะก็มารอดูว่า patch ต่อไปเนี่ยจะเป็นโซชิลอะไรนะครับ patch นี้ก็ประมาณนี้เนาะผมแนะนำอย่างนี้สำหรับใครที่อาจจะบอกว่าเฮ้ยมันอยากจะใช้อย่างอื่นดีกว่า หรือว่ามีอะไรที่เสนอมาก็เสนอกันมาได้นะครับผมก็ยินดีนั่งฟังยินดีรับฟังแล้วผมก็นั่งอ่านทุกคอมเมนต์นะแล้วอันไหนที่ผมตอบได้ผมก็จะตอบเนาะก็วันนี้ก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe กันด้วยนะครับ ส่วนชุดที่ผมมีเป็นชุดของบอสนาริวเอ้ยวงกตนาริวนะครับ เป็นบอสลมมะเออของบอสลมนะฮะ ประมาณนี้บอกไปก่อนเดี๋ยวถามทุกคลิปเลยชุดมันมาจากไหน นะครับผมอ่ะวันนี้ก็มีแค่นี้แล้วกันครับสำหรับ โซชิลชุดนี้นะครับ ก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันครับ บ๊ายบาย